มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ มีเพื่อนกันสามคนเป็นนักเดินทาง คนหนึ่งชื่อติน คนหนึ่งชื่อตู อีกคนหนึ่งชื่อป๋อม วันหนึ่งเดินทางไปกลางป่า เจอมนุษย์กินคนเผ่าหนึ่งเข้า โดนจับตัวทั้งสาม บังเอิญวันนั้นเป็นวันเกิดของหัวหน้าเผ่า ก็เลยใจดี บอกว่าจะไว้ชีวิตก็ต่อเมื่อทำตามที่บอก ให้เข้าไปในป่าครับ แล้วก็ให้เก็บผลไม้ชนิดเดียวกันมาเนี่ยคนละสิบลูก แล้วหลังจากนั้นจะตัดสินว่าใครควรจะไป ใครควรจะอยู่ ตินครับ เข้าป่าไป กลับมาพร้อมกับมะม่วงสิบลูก หัวหน้าเผ่าบอกว่า เอามะม่วงสิบลูกนั้นยัดก้นตัวเองซะ ในระหว่างยัดก้นห้ามทำหน้าตาที่มันผิดปกติต้องหน้าตาอย่างเดียวเท่านั้น ถึงจะรอดตายได้ แน่นอนที่สุดครับ ตินยัดเข้าไปได้แค่ลูกที่สองเท่านั้นก็ทำหน้าเยเก ก็เลยโดนหัวหน้าเผ่านะสั่งฆ่า ตูออกมาจากป่ามาพร้อมกับลูกเชอรี่สิบลูก ฉลาดหรือโชคดีก็ไม่รู้ ในระหว่างที่กำลังยัดลูกเชอรี่ลูกที่สิบเข้าก้นตัวเองอยู่นั่นเองนะครับ ตูก็ปล่อยกากออกมา หัวหน้าเผ่าก็เลยต้องสั่งฆ่าจะรอดชีวิตอยู่แล้วดูที่นั่น หลังจากนั้นตินกับตูก็ไปเจอกันในปากทางที่จะไปนรกหรือว่าสวรรค์นี่แหละ ไอ้เจ้าตินก็เลยถามตูว่ามึงจะรอดอยู่แล้ว มึงหัวเราะทำไมวะ จะลูกที่สิบอยู่แล้วนะ ก็มึงจะไม่ให้กูขำได้ยังไง ก็กูมองไปในราวป่านู่น กูมองเห็นไอ้ป๋อมอ่ะ มันหิ้วทุเรียนมาสิบลูก กูก็เลยขำ <laughs> เออเนาะ เรื่องก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วคุณคิดว่าป๋อมจะรอดไหม อย่าบอกนะว่าไม่รู้